สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้สูงอายุและกลุ่มเสี่ยง ที่รับวัคซีนป้องกันโควิดเข็มที่ 3 ที่วัดดอนแก้วค่ะ
นายรักษาจันตาพร้อมนายอิทธิพลคำทรสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมทำการแจกหน้ากากอนามัยให้กับผู้สูงอายุกลุ่มเสี่ยงและผู้ที่เคยได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มที่ 2 ที่ศาลาปฏิบัติธรรมวัดดอนแก้วเขตเทศบาลนครแม่สอดซึ่งทางโรงพยาบาลแม่สอดได้ร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ป้องกันการเกิดผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนที่มีการแพร่ระบาดอยู่ในหลายจังหวัดโดยทางคณะผู้บริหารพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดได้มีความห่วงใยในสุขภาพของผู้สูงอายุและพี่น้อง ประชาชนในชุมชน 20 ชุมชนจึงได้จัดเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมออกหน่วยกับทางโรงพยาบาลแม่สอดออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ป้องกันการเกิดผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนในการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้สูงอายุและผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนครั้งนี้ได้มีการซักถามอาการพร้อมกล่าวให้กำลังใจและทำการมอบหน้ากากอนามัยให้กับผู้สูงอายุและผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 ดังกล่าวด้วย
นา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 
น้ำมูกไม่ไหลไอจามไม่มีอุณหภูมิร่างกายและ37 ดีกรีหมอวินิจฉัยว่าอาการปกติไข้หวัดไม่มีโควิดก็ไม่เจอ
แต่ทำไมฉันละมันก็วนก็วายไม่ได้เจอหน้าเธอมันจะไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเหมือนคนจะเป็นไข้เพิ่งเริ่มเข้าใจ ว่าไม่ได้ติดโควิดแต่มันติดใจเธอ
อยากโดนกักตัว กังหัวใจไว้ในใจของเธอ เพื่อลดอาการพร่ำเพ้อที่ใจอยากเจอและคิดถึงเธอผู้เดียว
อยากโดนคุมขัง ครั้งเดียวเอาไว้ในใจไม่ฉันเพียวเพียวเมาจองหมดใจไม่ให้ใครมาเอี่ยวเพราะจองคนเดียวทั้งใจ
Just one two three อ่ะเช็คอินเลยดีไหมขอเข้าไปกักตัวข้างใน14 วันคงย ยังไม่หายแต่เราฉีดไปเลยดีไหม มาหมดเลยดีไหมหมดทั้งหมดสี่ห้องหัวใจไม่ใครมาวุ่นมาวาย Say goodbye ให้มีแต่ฉัน ให้มีแต่ฉันคนเดียว ชิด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 อ้าวใครอะ ลาลา ลาลาลา ลาลา ลาลา
สนใจมากักตัวห้องเราเปล่า?